สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและก็เด็กที่น่ารัก วันนี้ วันพฤหัสบดี ถ้าที่โรงเรียนเจอแม่ติ๊กกับแม่สุ ในการทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะ แต่วันนี้เปลี่ยนค่ะวันนี้แม่สุมาด้วย
สวัสดีค่ะ
วันนี้เปลี่ยนมาเป็นการทดลองผ่านระบบมือถือคอมพิวเตอร์ของเรานะคะเด็กๆนะ แต่เราลองว่าผลการทดลองหรือการทดลองนี้สนุกสนานไม่แพ้ที่โรงเรียนนะลูกนะ ก็ตั้งใจนะตั้งใจฟังอุปกรณ์เตรียมพร้อมหรือยังอุปกรณ์เมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้วให้เตรียมมาใช่ไหมคะแม่สุนะ เตรียมมาหรือยังคะก็มีไข่ใช่ไหมคะแม่สุขาให้เตรียมไข่ใช่ไหมที่บอกมาแล้วให้เตรียมไข่ค่ะ เตรียมน้ำเปล่าด้วยนะคะ เตรียมน้ำเปล่ามาด้วยนะคะ เตรียมน้ำเปล่าเตรียมไข่ แก้วน้ำถ้ามีแก้วน้ำก็เอาเป็นขวดน้ำใส่เนี่ยได้นะคะแม่สุจ๋าเตรียมไว้เลยค่ะ บอกแล้วว่าเตรียมอะไรบ้างนะคะ โอเคเดี๋ยวขอจัดอุปกรณ์ก่อนนะคะ เด็กๆที่เตรียมไว้กับคุณแม่เตรียมไว้เอามาให้หมดลูกเลี้ยงไว้เต็มหน้าตักเลย ที่สั่งไว้เมื่อวันพฤหัสที่แล้วใช่ไหมคะ มีน้ำปรุงน้ำเปล่ามีแก้วใหญ่ๆสองใบรอ น้ำส้มสายชูด้วยนะคะ มีไข่ ไก่นะคะ บอกแล้วเอามาแล้วมีสกอตไบรท์มีผ้าเย้แม่ติ๊กเอามาทำไมเยอะแยะเลยนะคะ เอาละอุปกรณ์วางเพียบเลย อุปกรณ์ทั้งหมดนี่ อลังการงานสร้างมากๆเลย หาได้ที่บ้านของเรานะคะ เป็นวิทยาศาสตร์ในครัวเรือนของเรานะคะ แต่วันนี้ก่อนจะทำอะไรก็ต้องมีเพลงก่อนไม่สุนะ เด็กจ๋าจำเพลงของเราได้ เราจะทำเกมเราต้องมาทำจิตใจให้สบายก่อนพร้อมไม่พร้อมคะ
ค่ะเดี๋ยวมาร้องเพลงกันนะคะ
เป็นวันแห่งความโชคดีค่ะ ที่มาเจอกันวันนี้นะคะ ไปด้วยกันค่ะทบทวนเลยหนึ่งสองสามช่างโชคดีวันนี้มาพบกัน ช่างสุขสันต์สัมพันธ์กันเริงลา ปฐมวัยของเราที่ได้มา ร่วมศึกษาค้นหาข้อเท็จจริงไปเลยกันค่ะลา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  ลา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  ลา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  ลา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  โอเคโชคดีอีกหนึ่งวัน พฤหัสบดีนี้ไม่ธรรมดาเรามาเจอเรื่องของ ไข่ ไข่ไก่ เด็กๆเมื่อเช้าเปิดตู้เย็นเอาไข่มาแล้ว เมนูที่ช่วงนี้เราป้องกันหรือว่าเราอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉิน เราอยู่ที่บ้านของเรา เมนูที่ขาดไม่ได้ค่ะแม่สุก็คือไข่นี่ค่ะ
ไข่ค่ะ
ไข่นี่แหละค่ะ ไข่ไก่นี่แหละค่ะแม่สุทุก
ไข่ทอดไข่ดาวไข่ต้มค่ะทำได้หมดเลยค่ะชอบค่ะ
แม่สุชอบทานไข่ไหมคะ ชอบทานไข่ที่บ้านไหมคะ ที่บ้านลูกชายลูกสาวแม่สุชอบไข่ไหม
ชอบค่ะส่วนมาก
ในตู้เย็นมีไหมคะ
ค่ะ
เออแล้วแม่สุเวลาซื้อไข่แม่สุนิยมซื้อที่ตลาดสดตลาดนัดหรือว่าซื้อที่ห้างคะ
มีมีในตู้เย็นเนี่ยค่ะ
ถ้าไม่ใช่โควิดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ถ้าไม่ใช่สถานการณ์โควิดซื้อที่ไหนคะ
ปกติจะซื้อที่ตลาดสดค่ะ
ซื้อเยอะไหมคะ ซื้อเป็น
ทีละแผงค่ะทีละแผง
แผง โอ้ที่ว่าสามสิบฟองนี่นะคะ
ค่ะ ค่ะแผงสามสิบฟองค่ะ
อ๋อค่ะ แต่ถ้าเป็นแม่ติ๊กแม่ติ๊กซื้อแบบแค่สิบฟองค่ะ เพราะแม่ติ๊กไม่ได้มีฐานไม่ได้ไม่ไม่ไม่มีผู้ช่วย
เผอิญที่บ้านลูกๆถ้าชอบทานไข่ค่ะแล้วทานเยอะมาก
เมนูไข่มันเยอะมากค่ะโอเคค่ะแม่สุขาแล้วเวลาไปซื้อไข่แม่สุเลือกยังไงอะ
<laughs> เอ่อเลือกไข่
เวลาจะเลือกไข่ค่ะ
ก็ดูนี่ค่ะดูใสๆเนาะเออดูผิวด้วยดูผิวด้วยผิวเรียบๆนะคะจ้ะ
อ๋อ ค่ะ อื มซื้อเป็นทีละแผงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะดูแผงแล้วเป็นเบอร์ค่ะส่วนมากจะซื้อเบอร์
แล้วแม่สุซื้อมาแม่สุแม่สุซื้อมาแล้วยังไง
เบอร์ใหญ่
ซื้อมาแล้วเอามาถึงบ้านแล้วทำไงคะ
ส่วนมากจะใส่ตู้เย็นค่ะใส่ข้างๆตู้
ใส่ตู้เย็นเลย
เช็ดก่อนค่ะเช็ดก่อนค่ะทำความสะอาดค่ะผ้าเช็ดทำความสะอาดก่อนแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ข้างๆตู้เย็นจะเก็บไว้ได้นานค่ะถ้าอยู่ข้างนอกแล้วอากาศมันร้อนนะคะทำให้ไข่มันจะเสียง่ายนะคะค่ะ
เช็ด ราคาเช็ดก่อนอ๋อ ค่ะ อื ม ค่ะอ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูติ๊กกับคุณแม่สุจะมาทบทวนนะคะ เราเลือกไข่มาเนี่ยนะคะไข่ที่คลอดปั๊บออกจากคุณแม่ไก่เนี่ยเขาจะมีสารที่เคลือบค่ะแม่สุเขาจะมีสารที่เคลือบเป็นเขาเรียกว่านวลไข่
เป็นใสๆ
แต่ที่เคลือบนะเคลือบเพื่ออะไรคะเคลือบเพื่อป้องกันจุลินทรีย์อากาศและน้ำเข้าไป ถ้าจุลินทรีย์อากาศและน้ำเข้าไปจะทำให้ไข่
เสียหรือไข่เน่าเร็วค่ะ
เสียเร็ว ใช่แล้วค่ะ แล้วเขาบอกว่าตามความเชื่อค่ะบางคนบอกเอาน้ำมันพืช ทาป้องกันไข่แต่การที่แม่ติ๊กดูไม่ได้ค่ะแม่สุแม่ติ๊กถามแม่บ้านหรือการวิจัยเขาบอกเป็นเชื่อที่ผิดนะถ้าใช้น้ำมันพืชนะคะ
อันนี้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ค่ะเป็นความเชื่อที่ผิดๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณหมอท่านหนึ่งท่านบอกว่าไข่ที่ได้มาน่ะยังไม่ต้องล้างค่ะ
ไม่ต้องล้าง
อันนี้กรณีหนึ่งนะกรณีหนึ่งค่ะแม่สุเขาไม่ล้างค่ะเพราะว่าการล้างก็คือการที่น้ำนะคะจะไปล้าง
ห้ามล้างเลยนะคะ ค่ะ ห้ามล้างเลยค่ะ
นวลไข่ที่อยู่ข้างผิวไข่แล้วออก
ใช่ยิ่งจะทำให้เสียเร็ว
ทำให้มีฟองอากาศอยู่ข้างๆของไข่เราจุลินทรีย์ยิ้มให้เลยค่ะคุณแม่จ๋าคุณลูกขาจุลินทรีย์จะยิ้มให้เลยจะเข้าไปเลยอากาศก็ยิ่งเข้าได้อีก
ค่ะ
น้ำเข้าไปได้อีกค่ะเพราะฉะนั้นคุณหมอบอกว่าเอาแช่ตู้เย็นเลย
ใช่ค่ะ
การแช่ตู้เย็นเขาเอามาจากฟาร์มค่ะที่ฟาร์มที่เขาเลี้ยงไก่และมีไข่ให้มาเราเขาจะใช้อุณหภูมิที่สิบแปดองศาค่ะแม่สุ
ใช่ค่ะ
เขาเลยเข้าตู้เย็นทันทีที่ซื้อมาเอาเข้าตู้เย็นไม่ต้องล้างเอามาล้างตอนที่เราจะปรุงอาหาร
ค่ะ เพื่อค่ะ ใช่
นะคะอันนี้กรณีหนึ่งค่ะแม่สุ
ค่ะ
กรณีที่สองเป็นเรื่องของแม่บ้านอันนี้คุณหมอบอกมาค่ะคุณแม่
อืม
เด็กๆจ๋าคุณหมอบอกมาคือเอาเข้าตู้เย็นเลยค่ะ ไม่ต้องล้างค่ะ แต่คุณแม่บ้านแย้งมา ล้างเถอะ
อืมเพื่อทำความสะอาดเปลือกมัน
บางที่ค่ะมี อุจจาระไก่
ไม่สะอาดเนาะจ้ะใช่ค่ะ
มีขนไก่ติดมา
ใช่ค่ะ
เราเอามาทำกับข้าวเจ้าก่อน
ค่ะ
อย่างน้อยคนที่มาเห็นนะคะแช่ตู้เย็นอุ๊ยเปิดตู้เย็นอุ๊ยทำไมไข่ไม่สวย
ค่ะ
คุณแม่บ้านบอกว่าเอามาล้างก่อนเถอะ
ค่ะ
การล้างเขาแนะนำมาค่ะแม่สุล้างด้วยผ้า
ใช่ค่ะเอาผ้าผ้าชุบน้ำก็ได้
ใช้ผ้า ชุบน้ำค่ะ เช็ดตรงที่เป็นอุจจาระแม่สุจ๋าลองเช็ดแม่สุลองเช็ดเช็ดเป็นเช็ด
ค่ะ มันมาดใช่ค่ะ เออ
เป็นล้างนี่ค่ะ น้ำเปล่าเลยแม่สุจ๋าเช็ดก็เลยใช้เช็ดนะคะ
อืม
เอาผ้านี่ค่ะ แต่เขาบอกเช็ดให้เร็วนะคะแม่สุเช็ดให้เร็ว
ใช่ค่ะรีบเช็ดเลย
ค่ะ แต่ต้องระวังนะคะเช็ดตรงที่มีอุจจาระไก่มีก้นโคนไก่เช็ดได้เลยค่ะแล้วก็รีบทำให้แห้ง
ผ้าชุบน้ำหมาดๆค่ะจ้ะ
รีบทำให้แห้งแล้วเอาเข้าตู้เย็นนะคะ
รีบเอาเข้าตู้เย็นทันทีเลย
อย่าเช็ดแรงนะคะ อย่าเช็ดแรง
จ้ะ
เพราะว่าจะทำให้นวลไข่ที่อยู่รอบๆเปลือกไข่เราหลุดออก มันจะทำให้ไข่เสียเร็ว
แค่นี้ค่ะ
แล้วก็ตากให้แห้งแล้วเข้าตู้เย็นเลยนะคะ นี่คือกรณีที่ใช้เขาเรียกแบบเช็ดแบบแห้ง แบบสองค่ะ เปียกค่ะ เมื่อกี้แบบแห้งนะคะแม่สุเอาแบบเปียกมั่ง
จ้ะ ชุ่มเลยใช่ไหมคะ
แบบเปียกนะคะ ส่วนผสมฟังนะคะ เขาไม่ใช่น้ำก๊อกค่ะ คุณแม่บ้านคนนี้เยี่ยมมากๆเลย เขาบอกว่าให้ใช้น้ำอุ่น น้ำอุ่น ใช้น้ำอุ่นนะคะ เทใส่กะละมัง แล้วขาดไปได้คือน้ำส้มสายชู เทผสมลงไปแค่ประมาณสองช้อนชาถ้ากะละมังเล็กเรา จับดูต้องเป็นน้ำอุ่นนะคะแม่สู่ไม่ใช่น้ำร้อนนะคะ ถ้าเป็นน้ำร้อนได้กินไข่ลวกเลยค่ะ ต้องเป็นน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็เอาไข่นี่แหละค่ะ เอาผ้า ผ้าเราเป็นแห้งแล้ว เราเปลี่ยนเป็นฟองน้ำนะคะ เปลี่ยนเป็นฟองน้ำชุบเข้าไปในน้ำอุ่นที่ผสมน้ำส้มสายชูแล้ว แล้วก็ค่อยๆเช็ดค่ะ ทำความสะอาดได้เลยนะคะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เอาไปผึ่งให้แห้งค่ะแม่สุเช็ด ต้องทำให้แห้งให้เร็วนะคะ ไม่ต้องนานค่ะ ไม่ต้องนานปั๊บปั๊บปั๊บเขาใส่เสร็จ ถ้าไข่สกปรกมาก เราต้องล้างฟองน้ำก่อนนะคะ ล้างฟองน้ำก่อนค่ะแล้วถ้าฝั่งนี้เราใช้ไปแล้ว
ทำความสะอาดก่อน
ถ้าเป็นไปได้ก็เปลี่ยนมาเป็นฝั่งนี้ กรณีที่ไข่เราสกปรกมากนะคะ ก็ค่อยล้าง เอาลงไป ถ้าน้ำสายชูกับน้ำอุ่นสกปรกมากก็เปลี่ยนนะคะสำหรับคนที่ซื้อไข่เป็นแผงค่ะแม่สูอย่างแม่สูนี่ต้องเปลี่ยนแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าซื้อไข่
ค่ะ
พอทำความสะอาดเสร็จทำแห้งค่ะ ทำให้แห้งเสร็จแล้วก็เก็บเข้าตู้เย็น
เก็บเข้าตู้เย็น
เอาเข้าตู้เย็นค่ะ คุณแม่บ้านคนนี้ที่มาให้ความรู้ว่าบอกว่าเก็บได้เป็นกว่าจะสามสิบวันอีกค่ะ เก็บไม่มีเสียค่ะ
ค่ะเก็บได้นานค่ะเก็บได้นานรักษาอายุของไข่ได้
ท่านทำมา ใช้อายุได้นานค่ะ
ถ้าเราเอาไว้ข้างนอก
ไม่ใช่ปล่อยให้ถึงสามสิบวันนะคะแม่สูนะไม่ควรนะคะไม่ถึงเนาะ
ไม่ถึงค่ะไม่ถึง <laughs> ไม่ไม่เคยถึงไข่เพราะว่าส่วนมากเราก็จะปรุงอาหารก็จะใช้ไข่
ไม่ดูนะคะอืม ใช่ค่ะ
ในการปรุงอาหารแต่ถ้าเราไม่เก็บไข่เข้าในตู้เย็นหรือเอาไว้ข้างนอกเสียเยอะค่ะเสียเยอะเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนด้วยค่ะ
เปอร์เซ็นต์เสียจะเยอะไหมคะโอ้ งั้นไม่ควรค่ะไม่ควรอากาศร้อนนะคะ
นะคะทำให้ไข่มันเสียเร็วใช่ค่ะมีส่วนด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ อ๋อวันนั้นเห็นคุณหมอท่านหนึ่งบอกว่าที่ฟาร์มของท่านค่ะ เลี้ยงไก่อากาศร้อน ไข่ที่ไก่ที่ไข่ค่ะ
ค่ะ
รีบรีบไข่
ผลิตไข่อย่างเร็ว
ผลิตไข่แล้วจะเพี้ยนนิดนึงค่ะแม่สุขาคือจะผลิตสารที่เคลือบไข่น้อยลงกว่าเดิม
อืม
ที่ว่าเป็นนวลไข่นี่ค่ะที่เป็นอยู่รอบๆไข่แล้วจะเป็นนวลไข่ค่ะทำให้เปราะบาง
ใช่ เปราะบางอ๋อเปลือกไข่มันแตกง่าย
ทำให้ไข่แตกใช่ค่ะเพราะว่าสารที่เป็นเรียกว่านวลไข่เนี่ยมันเป็นสารที่อยู่ในแม่ไก่แม่ไก่ทำงานผิดปกติพูดง่ายๆกับอากาศมันร้อนไงคะคุณแม่คุณลูกขาก็เลยทำให้ไข่จะมีเปลือกบาง
ค่ะ แล้วก็แตกง่ายเปราะง่าย
แตกง่ายเก็บรักษายากนะคะอ้าวแม่สุจ๋าอย่างนี้ไข่ เราซื้อมา เป็นแผงสามสิบใช่ไหมคะแล้วแม่สุรู้ได้ไงอะว่าไข่อันไหนเสียอันไหนดี
ค่ะ
มีหรือหรือว่าเทเลยคะหรือว่าประกอบอาหารแล้วถ้าเสียก็ทิ้งเลย
แล้วก็สังเกตดูจะ ไม่ค่ะ ก่อนอื่นที่เราซื้อไข่มาเราก็ต้องมา เลือกดูก่อนนะคะจากเป็นแผงดูในในแผง
อ๋อ มันเป็นยังไงอะคะก็มันไม่เห็นจะแตกต่างอะไรมากมายนี่คะก็ไข่เหมือนกัน
จากเปลือกไข่ลักษณะของเปลือกไข่ก็มีส่วนนะคะ
เหรอคะ
ถ้าสมมุติว่าเปลือกไข่ที่มันมีสีเข้มเกินไปนะคะก็จะทำให้ไข่ไข่มันเสียนะคะแต่ถ้าเป็นใสๆเหมือนที่แม่ติ๊กพูดก็คือมันจะมีเมือกเหมือนเหมือนน้ำมันอยู่ในตัวมันนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละก็คือไข่ที่มันสดนะคะ
เรียกนวลไข่อ๋อนวลไข่แต่ถ้าลื่นนี่ไม่ได้นะคะลื่นคือนวลไข่ไม่มีถ้าบอกจับดูแล้วลื่นนี่ไม่ได้เลย
จากนวลไข่ใช่ค่ะ ถ้าไม่ได้ไม่ได้ค่ะไม่ได้แล้วก็ไข่ใช่ไข่ที่มันสากเกินไปเปลือกไข่ที่มันสากเกินไปนี่ก็คือไข่เขาเก็บไว้นานแล้วค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะเด็กได้นะเรื่องของไข่นี่ได้เยอะเลยนักวิทยาศาสตร์น้อยการดูใช้ตาแล้วนะประสาทสัมผัสทั้งห้าเราใช้แล้วนะ นักวิทยาศาสตร์เบื้องต้นต้องมีประสาทสัมผัสทั้งห้าดูแล้วนะก็เหมือนกัน อืมดมก็ไม่ได้ต่างกันนี่นากลิ่นน้ำหนักคาดคะเนชั่งน้ำหนักเราคาดคะเนสมมติฐานก็ไม่ต่างกันค่ะแม่สุจ๋า เขย่าอืมเนื้อก็ไม่ร่อนค่ะแน่นเลยแม่สุจ๋าเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะแต่ฟองนี้มันเอ๊ะ ไม่แน่ใจเด็กๆจ๋ามันมีเหมือน
มีส่วนมีส่วนเขย่าดูก็มีส่วนนะคะจ้ะ
เนื้อมันหลุดเอ๊ะมันหลุดหรือไม่หลุดไม่แน่ใจแต่นี้ไม่มีค่ะมันนี้มันเหมือนร่อนๆนะแม่สุอยากรู้อะไรแหละ
อ่า
น่าจะช่วยได้นะ
ช่วยได้ช่วยได้
จากที่เราโอ้
น้ำหนัก ดูจากน้ำหนักนะคะถ้ามันแน่นเกินไปนี่ก็
แต่ก็ไม่แน่
ก็คือไข่มีโอกาสใช่ค่ะแล้วก็เขย่าลองเขย่าดู
อันนี้แค่ใช้สายตา สายตาไม่สามารถเป็นคำตอบวิทยาศาสตร์ได้
ใช่
มันต้องลงมือปฏิบัติสมมติฐานแล้วเด็กๆดูนะไข่ไหมคะหยิบไข่ขึ้นมายังเอาไข่ขึ้นมาเลยคุณแม่จ๋ามีไข่เท่าไหร่มาจากตู้เย็นเอามาวางได้เลยวันนี้แม่ติ๊กกับแม่สุมีการทดลองไข่จะเน่าหรือเปล่ามาตามแม่ติ๊กกับแม่สุไปเลยค่ะ
ใช่จับดูอ่าจับดูไข่
อุปกรณ์ไม่ยาก แม่สุเก็บนี่ก่อนนะคะขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ก่อน นะคะมาดูว่าไข่ที่เราซื้อมาเนี่ยคนไหนจำนวนเยอะเอามาวางได้เลยค่ะล้างเสร็จแล้วเอามาวางได้เลยน้ำหนักก็เท่ากันสีก็เหมือนกัน แต่แม่ติ๊กเขย่าตัวนี้มันเหมือนมันร่อนๆยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวมาดูกันนะเด็กนะเอาไข่มาวางได้เลยค่ะเอาไข่มาวางได้เลยถ้าคุณแม่ที่ล้างเสร็จแล้วเอามาวางไว้เลยมาลองดูว่าไข่เน่าหรือไม่เน่านะคะมีทนวิธีค่ะไม่ยากอุปกรณ์บอกมาแล้วเตรียมแล้วน้ำเปล่าสองแก้ว น้ำเปล่าสองแก้วแค่นั้นเองค่ะไข่พร้อม พี่สุคะ พี่สุจะทดลองให้ดู จับตาดูเอาไม่ใช่แม่ติ๊กตาผิดโอ้แม่ติ๊กบอกต้องดูอย่างนี้อ่าตาดูนะคะถ้าตายังไม่เห็นรับจับตาดูนะคะเด็กๆมาดูกันคุณแม่จ๋าพร้อมยังเอาไข่วางใกล้ๆกับขวดน้ำของเราแล้วจะปล่อยพร้อมกันค่ะแม่สุขาเดี๋ยวจะปล่อยพร้อมกันแล้วนะจับตาดูนะคะจับตาดูได้เลยเราจะรู้เลยว่าไข่อันไหนเน่าไม่เน่าไข่ไหนดีนะคะพร้อมกันเลยแม่สุจะปล่อยพร้อมกันเลยนะเดี๋ยวแม่ติ๊กขอนับหน่อยนะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วคุณแม่หรือคุณลูกช่วยกันปล่อยคนละฟองก็ได้ พร้อมหรือยังหนึ่ง สอง สามแม่สุค่อยปล่อยลงค่ะ เอา แม่สุเกิดอะไรขึ้น ไข่เหมือนกัน สีเดียวกัน เมื่อกี้น้ำหนักก็เท่ากันแต่มีลูกหนึ่งอะที่แม่ติ๊กเขย่าแล้วมันเหมือนมันมีมันล่อนๆอะมันเหมือนมันล่อนๆว้าวแม่สุเห็นชัดเลยใช่ไหมอะ
ค่ะใช่ค่ะ
มันจะบอกอะไรเราได้เด็กๆจ๋าคุณแม่ มีไข่ฟองหนึ่งที่จมลงไปค่ะคุณผู้สุข และอีกไข่ฟองหนึ่งมันลอยขึ้นมา
ลอยขึ้นมา
เอ๊ะ
อืม
มันบอกอะไรเราได้แม่สุแม่สุสันนิษฐานอีกต่อนะว่าทำไมคิดว่าฟองนี้ไข่ดีหรือไข่เสีย
เออยังไงเนาะนี่
มันมันลอยน้ำได้ค่ะแม่สุลองกดลงไปดิ
ทำไมมันลอยน้ำได้เนี่ย
เด็กๆลองกดดูนะคะ ลองกดดูอาเคียสิว่ามีขึ้นมา เอาตื่นตื่นตื่นอุ้ย
เออ อ้ามันเด้งขึ้นมาอีก
เหรอคะ
อ่ะโอ้กดดูนะคะเด็กๆลองกดดูนะโอ้มันเด้งขึ้นมาอีกอ่า
โอ้ ย เกิดจากอะไรเกิดจากอะไรเกิดจากอะไร
อะไรเนาะเนี่ย
แม่ติ๊กค่ะคำตอบให้แล้วค่ะแม่สุแม่สุแม่ติ๊กมีคำตอบมาแล้วแม่ติ๊กมีคำตอบให้เด็กๆคุณแม่จ๋า ไข่นะแม่สุเอาฟองนี้ขึ้นมาเดี๋ยวคนละฟองแม่ติ๊กเอาฟองนี้ นี่นะคะ ไข่ ฟองที่จมลงไปในน้ำ คือไข่ ดีเนื้อแน่นไข่เขย่าเมื่อกี้ไม่ร่อนด้วย นะคะส่วนของคุณครูสุ
อืม
เป็นไข่เสียค่ะ
มันลอยอ่ะมันลอยน้ำขึ้น้มา
ทานไม่ได เลย
นะคะ
ข้างในรับรองว่าคงจะไม่มีไข่แดงไข่ขาวเหลือเยอะเลย
อืม เหม็นน่าดูเลยนะเนี่ย
ทำให้ลอยน้ำทุกป่องทุกป่องอย่างนี้ ทดสอบได้นะคะคุณแม่จ๋าใช้วิธีนี้ได้เลยเอาไปทดสอบที่บ้านตอนนี้ค่ะไข่ที่อยู่ในตู้เย็นนะเอามาเลยเอามาแช่น้ำเปล่ากันให้หมดอันไหนที่มัน
ลอยขึ้นมา
แสดงว่าต้องอะไรแล้วล่ะแม่สุ
เสียแล้วค่ะ
ต้องทิ้งแล้วราคาทานไม่ได้แล้วนะคะส่วนที่จมนี่ก็
นำมาทานไม่ได้ทำมาปรุงอาหารไม่ได้นะคะ
เอามาปรุงอาหารของเราได้ต่อไปเป็นเมนูเด็ดของเด็กๆที่บ้านและช่วงนี้ไข่ทุกคนมีเต็มตู้เย็นแน่นอนค่ะนะคะต่อไป ไข่สวยแล้วค่ะแม่สุจ๋าขออนุญาตนะคะอ่าขออนุญาตนะคะเด็กๆจ๋าหยิบไข่ขึ้นมาหยิบไข่ขึ้นมาแม่สุหยิบไข่ขึ้นมาเช็ดให้แห้งให้เร็วให้ไวให้ไวของแม่ติ๊กดีอยู่แม่ติ๊กยังเอาไปทานทำกับข้าวได้ ได้ไข่ที่ ดีและไม่เสียไม่เน่าของแม่สูเสียละของแม่สูเสียละไม่เอา ของแม่ติ๊กได้แล้วแต่แม่ติ๊กยังไม่ทานค่ะแม่ติ๊กยังไม่ทาน แม่ติ๊กจะเอาไปเก็บในตู้เย็น แม่ติ๊กจะไปเก็บในตู้เย็นเหมือนเดิมเพราะเก็บไว้ทานได้ไม่เกินสามสิบวันนะคะคุณแม่จ๋าการเก็บไข่คุณแม่เก็บถูกรู้วิธีแต่วันนี้เป็นการทบทวนในเรื่องของการเก็บไข่ไว้ในตู้เย็นไข่เรามีด้านป้านแล้วมีด้านแหลมเหมือนกันคุณแม่จ๋าเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆวินทุกท่านทราบแต่วันนี้ทบทวนเด็กๆด้วยนะคะเวลาคุณแม่ใช้ไปเก็บไข่ในตู้เย็นก็เอาด้านอะไรคะเอาด้านแหลมลง เอาด้านป้านขึ้น ใส่เลยค่ะในตู้เย็นของเรานะคะเอาไปไว้อย่างนี้ให้ด้านแหลมลงให้ด้านป้านขึ้นเพราะอะไรวางยังไงก็ได้นี่แม่ติ๊กอย่างนี้ก็ได้เอาแหลมขึ้นเอาป้านลงทุกอย่างต้องมีเหตุและผล เหตุที่เราเอาด้านแหลมลงเอาด้านป้านขึ้น ไข่แดง ถ้าเราเอาด้านป้านขึ้นไข่แดงจะลงมาติ้วแนวติ้วแนวอยู่ด้านแหลม ไข่แดงจะลงมาอากาศดันขึ้น ไข่แดงมีเยอะกว่าถ้าเราลงมาอากาศขึ้นมาที่อากาศที่จะมาดันให้ไข่แดงเราเสียเร็วน้อยมากแต่ถ้าเราเอาด้านป้านลงมาอย่างนี้ปริมาณไงคะ ไข่แดงของเราจะโดนแรงดันอากาศดันขึ้นมา อากาศจะเข้าไปได้เยอะกว่าทำให้ไข่เราจะเสียเร็วกว่าขึ้นเพราะฉะนั้นเคล็ดลับคือเอาด้านแหลมแหลมลงไปในถาดไข่ของเราเอาด้านป้านขึ้นมาไข่แดงเราจะเต็มมากดันอากาศออกไปอากาศเข้ามาไม่ได้จุลินทรีย์เข้ามาไม่ได้น้ำเข้ามาไม่ได้ทำให้เราเก็บไข่ไว้ได้นานแต่อย่าควรเกินสามสิบวันนะคะควรรีบเอามาปรุงอาหารเมนูเด็ดๆไข่เจียว
ไข่ดาวค่ะ
ไข่ตุ๋นค่ะ
ไข่น้ำค่ะ
เมตุบอกไข่เยี่ยวมาอร่อยมากเลยเด็กชอบนะคะเมนูไข่ต่างๆทานได้อายุด้วยนะคะแม่สุแม่สุทานไข่วันละกี่ฟอง
เอ่อไม่เกินสามฟองค่ะ
วันนะคะ
ประมาณใช่ค่ะ
เด็กๆจ๋าไข่แนะนำเล็กน้อยนะ มีความดันเบาหวานไขมัน ทานไข่วันเว้นวัน
อืม
แข็งแรงอย่างเรา วันละฟองได้เลย เด็กๆวันละสองฟองได้เลยอยู่ที่สุขภาพคนทานด้วยนะคะทานอย่างไรเราจะได้แบบนั้นเราทานสิ่งที่มีประโยชน์ร่างกายเราก็จะแข็ง แร
แห้ง
งวันนี้ฝากไข่ไว้กับคุณแม่จ๋าคุณพ่อจ๋าด้วยนะคะ
ค่ะ
ฝากไข่ด้วยนะคะคุณแม่จ๋าฝากดูแลไข่ในตู้เย็น
ค่ะ
เด็กๆจ๋าก็อร่อยกับเมนูไข่ได้ทุกๆวันเพราะเด็กยังต้องการโปรตีนไข่
แล้วเราจะเก็บไข่ไว้ได้นานๆถนอมอาหารนะคะ
ใช่ค่ะไข่มีโปรตีนเยอะทานได้ทุกวันเด็กๆนะจ๊ะแม่ติ๊กก็ทานได้ทุกวันแม่สุได้ทุกวันแต่คนไหนที่มีโรคประจำตัวก็ต้องวันเว้นวันจะดีนะคะ
ค่ะ ทานน้อยลงค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ฝากเรื่องของไข่
ไข่
ค่ะ เก็บเลยค่ะเก็บในตู้เย็นไหมจ๊ะเช็คเช็คให้เสร็จก่อนนะคะเช็คให้เสร็จก่อนว่าอันไหนดีอันไหนเน่าอันไหนเน่าทิ้งไปเลยค่ะ เราทานของที่มีประโยชน์ร่างกายเราก็จะแข็งแรงนะคะ โอเคได้แล้วความรู้เก็บขับไข่วันนี้นะคะ
ค่ะ
เรื่องของไข่สำคัญค่ะ เป็นอาหารที่ไม่มีราคาแพงมากนะแม่สุเนาะเป็นที่มีมีประโยชน์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ฝากคุณพ่อคุณแม่ วันนี้แม่ติ๊กกับแม่สุก็ได้นำเสนอเรื่องของไข่ การทดสอบต่างๆ การดูไข่ การเลือกคัดไข่นะคะ เลือกไข่ที่มันโกมากกว่าวงรีอย่างเงี้ยค่ะ เก็บไข่ยังไง เอาแนวแหลมลง เอาในบ้านขึ้น ทดลองสุดๆก็คือนี่แหละค่ะ ทดลองได้ ไข่เราเสียหรือไม่เสียนะคะ ทานไข่เพื่อร่างกายที่แข็งแรง วันนี้กับแม่สุ สวัสดีค่ะ เจอกันวันพฤหัสหน้า
พฤหัสหน้าค่ะ
นะคะ อุปกรณ์อะไรคะแม่สุ อุปกรณ์ไม่ต้อง
อุปกรณ์
น้ำค่ะแม่สุไม่มีน้ำพฤหัสหน้าเตรียมน้ำถุงพลาสติก
น้ำเหมือนเดิมค่ะ
ดินสอ หนังยางค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันว่าแม่จะพาทำอะไรกับแม่สุพฤหัสหน้าตื่นเต้นและสนุกสนานกันในครอบครัวของเรานะคะ
ค่ะ
ยังอยู่ที่บ้าน
ค่ะอย่าลืมนะคะหลังจากที่ทำอาหารเสร็จปรุงอาหารเสร็จทุกครั้งเราต้องล้างมือบ่อยๆหรือว่าก่อนหรือหลังทานอาหารนะคะต้องรักษาความสะอาดนะคะล้างมือบ่อยๆนะคะเพื่อรักษาสุขภาพของเราดูแล
ใช่ค่ะไม่ได้เลยค่ะใช่ค่ะ ดูแลก่อนดูแลตัวเรา ดูแลตัวเราก่อนตัวเราก่อนแล้วค่อยดูแลคนรักของเราข้างๆตัวเรานะคะไม่
ดูแลตัวเราด้วยนะคะ ค่ะดูแลคนรอบข้างคนรักของเราดูแลครอบครัวของเราด้วยนะคะ
ใช่แล้ว ช่วงนี้ต้องเอาครอบครัวเราให้มีความสุขก่อนที่จะไปข้างนอกนะคะโอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้แม่ติ๊กกับแม่สุสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเจอกันพฤหัสหน้าจ้า เอาไข่ค่ะไข่